เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ มีแฟนกับเขาหนึ่งคนละพี่ก็ขี้บ่นจนหนูทนไม่ได้ เช้ามาก็ปั่นแต่งงานนะดึกดื่นถึงบ้านก็แทบคลานไม่ไหว เหมือนมดที่ใกล้หมดแรงและหนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแตงเท้าตาย เหมือนมดที่ใกล้หมดแรงและหนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแตงเท้าตาย เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ ผู้ชายมากมายเหมือนยุง พี่ยังหมายมุ่งมาจูงหนูไป ร้อยคนก็ร้อยเล่ห์เหลี่ยม ทั้งเลยเกษียณที่หัวเตียนเทียนไข เจ็บจำกว่าจะซ้ำสอง ถ้าใครจะจองโปรดกองเอาไว้ เจ็บจำกว่าจะซ้ำสอง ถ้าใครจะจองโปรดกองเอาไว้ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกคะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เป็นโสดนี่มันแหละดี ไม่ต้องมามีคนที่ขัดใจ ไม่ต้องทนเหงาเฝ้าเรือน ทั้งปีทั้งเดือน มีเพื่อนมากมาย แต่ตอนนี้ยังไม่อยากรักใคร ถ้าคิดมีใหม่ ไม่บอกใครนอกจากเฮีย เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เป็นโสดนี่มันแหละดี ไม่ต้องมามีคนที่ขัดใจ ไม่ต้องทนเหงาเฝ้าเรือนทั้งปีทั้งเดือนมีเพื่อนมากมาย แต่ตอนนี้ยังไม่อยากรักใคร ถ้าคิดมีใหม่ไม่บอกใครนอกจากเฮีย เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ